สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบการพิมพ์นะครับของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดจากแบรนด์ ZEBRA รุ่น ZD120 ตัวนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 203 dpi และความเร็วอยู่ที่ 152 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องพิมพ์แบบระบบเดียวนะครับ Direct Thermal ใช้แค่สติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับไม่ใช้ผ้าหมึกโปรแกรมที่ใช้ในการพิมพ์นะครับคุณลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้ Bartender กันนะครับแต่ว่าผมวันนี้จะใช้เป็น Illustrator ในการออกแบบข้อมูลแล้วก็บาร์โค้ดอื่นๆสติ๊กเกอร์ที่ใช้นะครับจะเป็น 4x6 นิ้วเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ปริ้นเร็วมากเลยนะครับนี่จะเป็นความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะปริ้นให้ดูอีกสักชุดนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับตัว ZEBRA ZD120 ตัวนี้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ POSPAK.com หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 020263361-2 POSPAK ยินดีให้บริการครับ